สวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงเช้าๆแบบนี้กันหน่อยสวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับเช้านี้ถือว่ามีข่าวของแมนเชสเตอร์ซิตี้มาอัปเดตกันต่อนะครับข่าวแรกนะครับเป็นข่าวที่เรอัลมาดริดมีแผนโฉบตัวเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์มาจากแมนซิตี้ถ้าหากว่าแมนซิตี้เนี่ยโดนเล่นไปนะครับแล้วก็ข่าวที่2ก็คือว่าทนายคนดังบอกว่าคดีของแมนซิตี้เนี่ยอาจจะใช้เวลานานตัดสินถึง4ปีเลยนะครับมาตามกันหน่อยนะครับน่าสนใจมากๆ
ในฐานะที่ผมเป็นนักศึกษานะครับอยากจะบอกว่าเครื่องดื่มตราม้าแดงที่ผมดื่มเข้าไปผมรู้สึกว่าดื่มแล้วร่างกายมันกระชุ่มกระชวยกระปี้กระเป๋าดื่มแล้วคลายความเครียดนะครับเวลาที่อ่านหนังสืออ่านข่าวกีฬาฟุตบอลแล้วรู้สึกว่าอ่านได้ไหลลื่นกว่าเดิมมากขึ้นเลยครับผมถือว่าเป็นเครื่องดื่มที่โอเคแล้วก็รสชาติตอบโจทย์ด้วยนะยิ่งไปกว่านั้นครับเครื่องดื่มตราม้าแดงอุดมไปด้วยคุณประโยชน์จากสมุนไพรอย่างกัวราน่าครับที่ไม่ว่าจะบำรุงสุขภาพบำรุงสมองแถมยังมีวิตามิน B3 B6 แล้วก็ B12 พร้อมกับคุณประโยชน์อื่นๆอีกมากมายครับเป็นเครื่องดื่มที่ดื่มได้ทุกเพศทุกวัยแล้วก็ทุกอาชีพด้วยนะครับ ดื่มม้าแดงเติมแรงสู้
มาเรามาตามข่าวกันต่อนะครับอันนี้เป็นสื่ออย่างมุนโดเดปอร์ติโบนะครับบอกว่าเรอัลมาดริดตกเป็นข่าวว่ากำลังวางแผนที่จะเซ็นสัญญาคว้าตัวเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์มาร่วมทีมครับจะหากว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ถูกลงโทษฐานละเมิดกฎควบคุมการเงิน จะบอกว่าข้อหาที่มีต่อแมนซิตี้นะครับเกี่ยวข้องกับข้อมูลทางการเงินเรื่องของรายได้ครับรายละเอียดค่าตอบแทนของผู้จัดการทีมแล้วก็ผู้เล่นกฎข้อบังคับของยูฟ่าความสามารถในการทำกำไรและก็ความยั่งยืนครับและความร่วมมือกับการสอบสวนของพรีเมียร์ลีกนะล่าสุดรายงานจากมุนโดเดปอร์ติโบบอกว่าราชันชุดขาวเรอัลมาดริดครับกำลังให้ความสนใจอย่างใกล้ชิดต่อการคว่ำบาตรของแมนซิตี้ที่จะเจออยู่และไม่แน่ใจว่าพวกเขาเนี่ยจะรับประกันความต่อเนื่องของเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์ไว้ในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมได้หรือเปล่านอกจากนี้ครับเรอัลมาดริดเองยังถูกใจกับสิ่งที่มันจะตามมาด้วยนะครับเพราะนั่นอาจจะหมายถึงคู่แข่งที่น้อยลงในการล่าตัวจูด เบลลิงแฮมก็เป็นได้ครับ เราต้องบอกเลยว่าเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์ครับเป็นหนึ่งในการเซ็นสัญญาครั้งใหญ่ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาของแมนซิตี้นะครับค่าตัวระดับ51ล้านปอนด์นะครับส่วนหนึ่งเนี่ยในข้อตกลงนี้คาดว่าจะมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่128ล้านปอนด์ครับไว้ในข้อตกลงเขาด้วยนะสำหรับเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้โอ้โหต้องตามแล้วครับถ้ารักษาความสม่ำเสมอของเออร์ลิง ฮาแลนด์ไม่ได้เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะย้ายทีมเหมือนกันนะครับเรอัลมาดริดรออยู่เลยนะจ๊ะฮาแลนด์เอ็มบัปเป้ก็อยากได้ฮาแลนด์ก็อยากได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับไปตามอีกข่าวกันหน่อยครับทนายคนดังบอกว่าคดีของแมนซิตี้เนี่ยอาจจะกินเวลาตัดสินนานกว่า4ปีเลยนะครับมาตามข่าวนี้กันหน่อยว่ามีความเคลื่อนไหวยังไงกันบ้างก็คือว่าทนายความกีฬาชั้นนำของประเทศอังกฤษอย่างนิกเดมาโกครับบอกว่าคดีที่พรีเมียร์ลีกตั้งข้อหากล่าวแมนซิตี้เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานานถึง4ปีเลยทีเดียวกว่าที่คำตัดสินจะสิ้นสุดนะครับ เราต้องบอกเลยว่าแมนซิตี้เองครับตอบโต้อย่างรวดเร็วแล้วก็แสดงความคิดเห็นอย่างชัดเจนว่าพวกเขาปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมดและยืนยันว่ากำลังตั้งตารอให้เรื่องนี้เนี่ยยุติอย่างทันทีและต่อไป การต่อสู้ทางกฎหมายเริ่มขึ้นแล้วครับโดยแมนซิตี้เนี่ยได้จ้างทนายชื่อดังอย่างลอชแพนิกมาเป็นหัวเรือใหญ่ในเรื่องนี้ด้วย ก็ทางเดมาโกครับซึ่งเคยปกป้องดาร์บี้แล้วก็เซฟเวนเดย์ครับในข้อหาการเงินมาแล้วคิดว่ากระบวนการนี้อาจจะใช้เวลาหลายปีกว่าจะเสร็จสิ้นนะเดมาโกได้ให้สัมภาษณ์กับสื่ออย่าง The Times ก็บอกว่าหลังจากทำงานในคดีควบคุมการเงินของดาร์บี้แล้วก็เซฟเวนเดย์ซึ่งทั้ง2คดีเนี่ยเกี่ยวข้องกับ2ข้อหาในระยะเวลาราว2ปีและใช้เวลาปีครึ่งนับจากข้อกล่าวหาจนถึงที่สิ้นสุดผมไม่แปลกใจเลยหากการดำเนินการเหล่านี้เนี่ยจะใช้เวลาเยอะกว่านั้นมากขึ้นชัดเจนว่ามี115ข้อกล่าวหาที่ครอบคลุมระยะเวลาเกินกว่า14ปี หากแมนซิตี้เนี่ยถูกตัดสินว่ามีความผิดจริงครับพวกเขาอาจจะได้รับผลกระทบที่ตามมาอย่างมากซึ่งรวมถึงการถูกหักแต้มรวมไปถึงอาจจะถูกขับพ้นออกจากพรีเมียร์ลีกเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามมีรายงานบอกว่าผู้บริหารระดับสูงของแมนซิตี้มองว่าเป๊ป กูเดล่าครับคงจะต้องออกจากสโมสรก่อนแล้วเมื่อถึงเวลานั้นน่ะระยะเวลาที่เดมาโกพูดถึงก็บ่งชี้ว่าอาจจะเป็นเช่นนั้นนะครับโอ้จะเป็นแบบนั้นเราก็ต้องมาตามนะครับว่าสถานการณ์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเป็นยังไงต่อนะครับรวมถึงอนาคตของเป๊ป กูเดล่าด้วยโอ้โหถ้านานกว่า4ปีเนี่ย ไม่แน่ครับเป๊ปอาจจะไม่ได้อยู่แล้วก็ได้นะครับ นักข่าวหรือว่าหลายๆคนครับกำลังติดตามข่าวนี้กันอยู่นะครับรวมไปถึงนิกเดมาโกกับทนายความกีฬาชั้นนำของประเทศอังกฤษก็ออกมาพูดอย่างนี้ครับต้องใช้เวลานานแน่ๆครับไม่ใช่แค่แป๊บเดียวนะคดีแบบนี้นะครับทุกคนละครับมีความคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาให้ผมได้เลยครับจัดไปฮะวัยรุ่น